กรีนอัษฎาพร ลงรูปคู่หนุ่มปริศนากลางบรรยากาศโรแมนติกชวนจับตาแฟนใหม่หรือเปล่านะ เรียกได้ว่าเป็นโพสต์ที่ชวนจับตาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับโพสต์ล่าสุดบนอินสตาแกรมส่วนตัวของนางเอกสาว กรีนอัษฎาพร ที่ตอนนี้กำลังพักงานในวงการบันเทิงและบินลัดฟ้าไปเรียนที่เกาหลีใต้เพื่อเรียนรู้ด้านภาษาและหาประสบการณ์ชีวิตเพิ่มเติม ดีเจมะตูม ทุ่มซื้อทองรับขวัญลูกสาว แอร์ แต่แอบพีคตรงประโยคสุดท้าย มาอีกแล้ว แมท ปล่อยของอีกเซตในชุดทูพีซแซ่บสู้แดดทะเลเดือดมาก เป็นเอ็นดู ออมสุชา เผยคลิปอุ้ม น้องทีล่า เกรงจนทำได้ไม่ดีล่าสุด กรีนอัษฎาพร ก็ได้โพสต์ภาพชวนลุ้นรักครั้งใหม่ด้วยซีนหวานปนโรแมนติกไม่เบา กับภาพนั่งหันหลังกับคู่หนุ่มปริศนาอยู่ริมแม่น้ำยามพระอาทิตย์ตกดิน ลงอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งหลังจากที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าวแล้วนั้น บรรดาแฟนๆต่างก็เข้ามากเดให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์สาดอีโมจิหัวใจให้รัวๆ อีกทั้งยังมีคอมเมนต์ถามในเชิงถามว่าหนุ่มปริศนาในรูปนั้นใช่หวานใจคนใหม่หรือเปล่า แต่จะใช่หรือไม่นั้นก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาอัปเดตกันอีกครั้ง